พี่เราจะไปไหนกัน
ไปอ่างช้าง
ถ่ายแล้วเหรอ
เออไม่เห็นมีใครมาสักคน
วันนี้เรามาในธีมสีอะไรกันคะ
สีแหบ
อุ้ย
ออกอากาศไม่ได้อีกแล้วตูดตูด
เราไปเจอกันที่อ่างทองนะคะทุกคน พระมหา เค วาย
พระมหาเควายเจ้า
จะไป
พระมหาเควายเจ้าโลก
จะไปอ่างทองแล้ว อ่างทองจะต้องรู้เป็นไฟและทองจะต้องหมดไป
ทองจะต้องถูกขูด
ซ้อมให้ลำหน้าหน้า
คนเลยเหรอ
พี่เทส
พ่อชื่อแม่
พี่เทส
แม่ไม่ชื่ออะไร
สมปอง
เอาแรงแกงแม่หนู
แม่ชื่อธนพร
แม่
และชื่อวันเพ็ญ
แต่พ่อ
แล้วก็ชื่ออะไร พรสวรรค์
แม่เป็นไงบ้าง
พ่อชื่อสโนวิท
อ่ะละคลิปนี้ต้องตัดเสียงคลิปนี้ต้องตัดเสียงอยู่แล้ว
กับสราวุธ
ไม่หรอกถ้าไม่งั้นกูจะเอาไปให้ดูเอง ไปส่งทางไลน์ไปให้ดู
พอช่วยดูคลิปน้องสรุปด้วยนะคะ
บอกพอว่าจะถึงแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่หมอชิด
แรงมาก
อันนั้นอ่างทองอันเนี้ยดอกทอง
ถึงละถึงอ่างทองสิ่งแรกที่เราจะทำคืออะไรคะ
ห้องน้ำค่ะ
มันไปรอเข้าข้างในไหมอ่ะ
เราเขาถามว่าจะเป็นไปข้างในครับ
รอใครอ่ะพี่เดช
ก็รอไง
บ้าเขาไม่มารับ
มานั่งวินกลับไปก็ได้
ไม่มี
เอาสักคัน
มอไซค์ ขโมยมอไซค์
กูจะเอาไป
ขับเป็นปะหนูขับเป็นอยู่นะ
เขานั่งอะไรกันตรงนั้น
นี่ร้านนี้เลย
ร้านเราอ่ะ
อ่างทองต้องรู้เป็นไฟบอกเลย กรูแม่กรู
เมื่อกี้เขาชวนว่านั่งเอามากินแล้วก็มา
ตอนนี้เราถึงอ่างทองแล้วนะคะทุกคน อันนี้พี่นัทค่ะทุกคนพี่นัทไม่ไหวแล้ว
ไลฟ์เหรอ
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
สวัสดีค่ะชาวอ่างทอง วันนี้เราก็มาถึงอ่างทองจังหวัดอ่างทองกันแล้วนะคะเดี๋ยวรอดูว่าคืนนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อกันคอยติดตามคุณเชอค่ะเดี๋ยวแวะแป๊บนึง ฮะยัง
อันนั้นอ่างทองอันนี้ดอกทอง
วาย
รถไม่นั่งหน้าแล้วกูอยาก
ค่ะ อันนี้คือคนขับรถเจ็ดเจ็ดหนึ่ง feel ต่างจังหวัดอ่างทองมันก็เงียบอยู
รู้มึงตะโกนออกไปดิ
่ อ่างทองอย่างเงี้ยเหรอ
เงียบจังเลยหายไปไหนกันหมด
ประมาณนี้แหละ
โอ้โห
เชทอด
เมืองนี้มันมีทั้ง
ข้าวต้มใบเตย อันเนี้ยข้าวต้มกระเทย กระเทยโดนต้ม
พ่อเลย
ไปเลยค่ะข้าวต้มใบเตยแม่ข้าวต้มใบเตย
เราชนะด้วยรุดสแกนสแกน
โอเค โอเค เรามีเราชนะ อร่อยไหมคะ ผัดถั่วงอก
เขาใส่ถั่วงอกเหรอ
แม่คุณชายขาว
แล้วสั่งอะไรเนี่ยเครื่องดื่ม
ยังไม่ได้สั่งเลยค่ะเบอร์หนึ่ง
เบียร์ไหม ไม่กินเบียร์ไหม เบียร์อะไรเบียร์
เมืองที่อุดมสมบูรณ์จริงๆ แต่คนที่ไม่มีโฉนดก็คือกลุ่มเป้าหมาย มันต้องเอาที่ที่มันธนารักษ์ที่ว่างๆแล้วให้ให้คนที่ไม่มีโฉนดพูดง่ายคนที่ไม่มีโฉนดให้มาขึ้นทะเบียนกับกระทรวงพม และพมเนี่ยต้องเป็นคนการันตีกับ กับรัฐบาลที่ตรงเนี้ย ให้ขายได้คนละห้าไม่เกินเกิน
นี่บรรยากาศบ้านๆนะจ๊ะนึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็อุ่น บะหมี่จับกัง ต่อ จ้ะ เมนูเช้าวันนี้นะคะทุกคน อืมอืม breakfast กะเพราหน่อไม้
กะเพราหน่อไม้
ส่วนเราก็จะกินข้าวเหนียวเหนียว แล้วก็จิ้มกับไข่ต้ม
เอางี้เหรอคะไม่รู้บอก
เมนูนี้หากินที่ไหนไม่ได้นะคะ เคียวใจ
ไข่เจียว
ไข่เจียว
โอ้โหพอใส่เข้าไปแล้วไม่ร้อนเลยใจน้ำมันอีเหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
นี่ไงสูตรหม่อมป้อม
อันนี้ชุดรับแขกเหรอ อ๋อชุดอ๋อชุดนี้ยังไม่เคยใส่นี่ที่จะใส่วันนั้นแล้วไม่มีให้
ใช่ก็เลยมาเปิด
แม่หนูมีงาน
เพราะว่าชุดนี้ยังไม่ได้เปิด
เออ
ต้องเปิด
ไม่เห็นหน้าพี่เทนแล้วดำมากเลย เทส
ไม่เด็ด
ปักสามตา
อ่ะแล้วไม่ได้บอกเขาตั้งแต่แรกเหรอ
ลืม
ร้านร้านอาหารเรากินที่อ่าวนาง
ใช่
ที่เราไปกินกันตอนเย็นเลยนะ
ใช่ที่คนเยอะ
บรรยากาศบ่ายคอยที่เรามาเปิดร้าน car care ที่อ่างทองนะคะทุกคน อันนี้คือกรุงเทพล้างไม่ได้ แดดดีอ่ะ ดีที่ไม่ตาย ร้อนร้อน
มาข้างกู
กรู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 ยังไงดี ยังไงดีปรุดปรุดยังยัง
งั้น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 
บ้านหลังนี้จะต้องถูกเจิมเลยพี่เทส